มีความเห็นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับที่เขาไปเห็นในเรื่องของที่พักอาศัยที่ราคาสูงมากๆในประเทศไทยที่จังหวัดแห่งหนึ่งซึ่งก็คือเกาะภูเก็ตนั่นเองโดยก็มีบ้านหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่อยู่อาศัยราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านบาทเป็นเรื่องปกติธรรมดาสามัญเลยทีเดียว โดยในมุมของต่างชาติคนหนึ่งครับเขาบอกว่ามันแทบจะเทียบเท่ากับดูไบได้อยู่แล้วนะครับมหาเศรษฐีดูไบก็ประมาณนี้แหละ ผมเคยสงสัยนะว่าใครกันที่สามารถซื้อบ้านราคาห้าร้อย หกร้อยล้านบาทในภูเก็ตได้เพราะบ้านแบบนี้มันไม่ใช่แค่แพงธรรมดาแต่มันคือระดับเดียวกับคฤหาสน์ของมหาเศรษฐีในดูไบหรือไม่ก็แคลิฟอร์เนียได้เลย หลังจากที่ผมวิเคราะห์มาสักพักผมเข้าใจแล้วว่า คนที่ครอบครองบ้านแบบนั้นได้ก็ต้องเป็นคนไทยอยู่แล้วแต่ผมก็ได้แต่สงสัยนะว่าพวกเขาใช้วิธีไหนหรือว่าทำธุรกิจอะไรในประเทศไทยถึงสามารถซื้อบ้านที่มีราคาแพงอะไรขนาดนั้นได้คือถ้าเป็นที่ดูไบนี่ผมก็พอจะนึกภาพออกว่ามันมีธุรกิจมากมายมีการค้าน้ำมันที่มากพอที่จะไปครอบครองของแพงๆแบบนั้นได้ แต่ว่าในไทยนี่ผมนึกไม่ออกจริงๆว่ามีอะไรที่นำไปสู่การครอบครองของที่แพงขนาดนั้น เรื่องนี้มีคนเข้ามาตอบกลับหลากหลายมุมมองนะครับก็บอกว่า คุณก็ประเมินเมืองไทยต่ำไปนะผมคาดเดาได้เลยว่าส่วนหนึ่งกลุ่มคนที่สามารถครอบครองและเป็นเจ้าของได้พวกเขาอาจจะเป็นเจ้าของโรงแรมหรูๆในไทย ถ้าคุณดูในพื้นที่ที่คุณไปเที่ยวอย่างเช่นในภูเก็ตเอาแค่โรงแรมแห่งหนึ่งก็ลงทุนบางทีมันแพงยิ่งกว่าราคาบ้านหลังนั้นไปหลายเท่าตัวเลยคุณอย่าลืมนะว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยนั้นใหญ่มากๆและ การที่ใครสักคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมหรูระดับห้าดาวหกดาวผมคิดว่าพวกเขามีที่ดินแพงๆแบบนั้นอยู่ในมืออยู่แล้วหรือไม่ก็สามารถสร้างสิ่งเหล่านั้นและครอบครองบ้านแบบนั้นได้สบายๆสำหรับผมคิดว่าไม่ใช่มีแค่ภูเก็ตที่สร้างความน่าทึ่งได้นะในเรื่องของที่อยู่อาศัยกรุงเทพก็ด้วยเช่นกันที่มีคนมากมายเลยที่อยู่ในที่พักอาศัยที่มันเกินความเป็นจริงไปมากผมคิดว่าเรื่องนี้มันเหนือความคาดหมายตรงที่เมืองไทยไม่ได้ติดภาพลักษณ์ว่าเป็นเมืองของมหาเศรษฐีอะไรขนาดนั้น ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับก็บอกว่า อย่างดูไบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณพอจะประเมินได้ไงว่าพอไปที่นั่นก็จะเจอกับความร่ำรวยมากมายแต่พอมาเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเกิดขึ้นในที่เมืองไทยด้วยเหมือนกันก็ถึงต้องมานั่งวิเคราะห์กันใหญ่เลยว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกัน อย่างในภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวระดับ high-end เยอะแบบที่คาดไม่ถึงทั้งจากยุโรปรัสเซียและก็จากจีนจำนวนมาก แน่นอนว่าถ้าคุณแค่เป็นเจ้าของโรงแรมหรูสักแห่งสองแห่งคุณก็สามารถเก็บค่าห้องพักตั้งแต่คืนละ ห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาทได้เลย โดยเฉพาะรีสอร์ทที่โด่งดังมากๆในภูเก็ตแล้วก็มีหลายแห่ง มีทั้งแบบรีสอร์ทส่วนตัวหรือพูลวิลล่า ผมคิดว่าแค่หนึ่งวันพวกเขาก็หาเงินได้มากกว่าคุณหนึ่งเดือนแล้วนะสลับหนึ่งห้องด้วยซ้ำ ทีนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะไปเห็นคนสามารถมีบ้านที่แพงแบบนั้นได้อย่างไรก็ตามผมคิดว่าในไทยจะมีธุรกิจที่นักท่องเที่ยวเองมองไม่เห็นและก็มองข้ามแต่เอาจริงๆทำเงินได้มากกว่าที่คุณคาดเอาไว้เยอะ ผมเคยคิดนะว่าเศรษฐีที่เมืองไทยที่ซื้อบ้านหรูระดับ ห้าร้อย ล้านได้ต้องเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีคล้ายๆกับแบบในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ก็เป็นนักธุรกิจอะไรที่แบบคาดเดาได้ในแบบที่ประเทศอื่นๆมีกัน แต่ถ้าคุณศึกษาดูดีๆจะพบว่าในไทยมีอุตสาหกรรมที่ทำเงินมากๆไม่ว่าจะเป็นการค้าทองหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการส่งออกรวมไปถึงธุรกิจอะไรต่างๆที่มันไม่มีในประเทศอื่นๆก็มีด้วยเหมือนกัน คุณจะเห็นได้เลยว่าร้านทองบางแห่งในประเทศไทย มีรายได้ในระดับที่ประเทศอื่นๆเขาไม่ได้ถึงขั้นนั้นกัน ร้านทองบางแห่งสร้างรายได้ถึงขั้นพันล้านบาทต่อปีเจ้าของกิจการบางคนมีธุรกิจใหญ่โตสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน แล้วก็สั่งสมความมั่งคั่งในแบบที่นักท่องเที่ยวจินตนาการแทบไม่ถึง ขณะที่ความเห็นของต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่า สำหรับผมเข้าใจว่าในประเทศไทยก็มีมหาเศรษฐีอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ประเทศที่จะทำให้เห็นสถานที่หรือว่าที่อยู่อาศัยของมหาเศรษฐีเยอะมากมายขนาดนี้ ไปที่ภูเก็ตเรียกได้เลยว่าบ้านเป็นอะไรที่เกินตัวมากๆเอาแค่บ้านทั่วๆไปผมก็คิดว่าบางทีเงินเก็บของคุณอาจจะยังไม่พอที่จะไปเข้าถึงบ้านที่อยู่อาศัยในภูเก็ตซะเลยซ้ำเต็มที่คุณอาจจะมีสิทธิ์ซื้อได้แค่ห้องชุดคอนโดเท่านั้น เพราะเมื่อมองดูดีๆราคาบ้านบางแห่งนั้นก็เกินกำลังไปมากๆผมก็เหลือเชื่ออยู่เหมือนกันว่าคนไทยซื้อได้อย่างไร สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจคือความร่ำรวยในไทยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกรุงเทพเท่านั้น แต่กระจายตัวออกไปทั้งภูเก็ตและก็เชียงใหม่ด้วย พัทยาก็ด้วยเช่นกัน ผมเคยเชื่อว่าประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยน่าจะมีความเหลื่อมล้ำสูง แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่ใช้ชีวิตเหนือระดับได้มากมายให้เห็นกับตาขนาดนี้ บ้านราคาที่ไม่ใช่แค่แพงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่เหนือกว่าประเทศอื่นๆ ในแถบเอเชียไปไกลมาก ในเอเชียประเทศที่ดูพัฒนามากกว่านี้ คนที่ร่ำรวยเรียกว่าร่ำรวยมากๆ ก็ไม่ได้อยู่ในที่พักอาศัยที่มันหรูหราหรือว่าพื้นที่กว้างขวางอะไรมากมายแบบที่เป็นในประเทศไทยเลย ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจและความมั่งคั่งของไทยอาจไปได้ไกลกว่าที่คนภายนอกคิดไว้มาก และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าแม้กระทั่งเศรษฐีจากทั่วโลกเองก็หันมาให้ความสนใจกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ระดับ super high-end ในไทยกันมากขึ้น บางส่วนครับก็แสดงความคิดเห็นนะครับว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนรวยระดับพันล้านจะเลือกอยู่นิวยอร์กอยู่ลอนดอนหรือปารีสแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ผมคิดว่าภูเก็ตของไทยนี่แหละกลายเป็นศูนย์กลางของมหาเศรษฐีแบบเงียบๆแต่มันเริ่มจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้วเมื่อมีคนพูดถึงกันมากขึ้นเอาจริงๆส่วนหนึ่งไม่ใช่แค่มหาเศรษฐีในไทยอย่างเดียวนะผมคิดว่ามหาเศรษฐีจากทั่วโลกก็มาที่ที่แห่งนั้นกันมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของที่อยู่อาศัยยิ่งถ้าคุณไปเห็นที่ภูเก็ตคุณก็จะเจอบ้านระดับนั้นได้อยู่บ่อยครั้งหรือบางทีอาจจะมองเข้าไปไม่เห็นตัวบ้านเลยซะด้วยซ้ำเพราะแค่รั้วนี่ก็ใหญ่เวอร์มากๆแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าเอาแค่โรงแรมหรูริมทะเลหรือว่ารีสอร์ทระดับห้าดาวผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่หรูหรามากๆแล้วนะ แต่พอเห็นบ้านระดับหกร้อยล้านบาทอันนี้ตีเป็นเงินไทยให้นะครับคือเขาก็บอกนะครับว่าบ้านระดับนี้ มันเทียบเท่ากับบ้านพักมหาเศรษฐีในดูไบได้จริงๆ ไม่เกินจริงเลย ผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดสิ่งเหล่านี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะมีที่อยู่อาศัยในระดับนี้อย่างชัดเจนและมีให้เห็นได้อย่างมากมาย ผมเคยอ่านเจอมาว่าบ้านที่แพงที่สุดในภูเก็ตประเทศไทยราคาอยู่ที่ หกร้อย ล้านบาทนี่แหละ และเป็นเหมือนพูลวิลล่าที่หรูหราติดทะเลพร้อมเข้าอยู่ และสิ่งนี้มีการระบุเอาไว้ว่าถือครองโดยคนไทยด้วย นับว่าเป็นความน่าทึ่งอย่างหนึ่งที่เหนือความคาดหมาย บางทีในแถบยุโรปที่ดินอาจจะสูงอาจจะแพง แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างไม่ได้สู้เมืองไทยได้เลย ความคิดเห็นของต่างชาติอีกคนนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกเกี่ยวกับเศรษฐีในประเทศไทยคือ พวกเขาแตกต่างจากเศรษฐีในประเทศพัฒนาแล้ว เพราะว่าเหมือนว่าจะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนมากนัก ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีเศรษฐีมากมายขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะวัฒนธรรมหรือไม่ก็โครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เน้นการสะสมสินทรัพย์มากกว่า แข่งขันในตลาดหุ้นและปรากฏตัวแบบในโลกตะวันตก นี่ก็เลยทำให้เวลาที่เราเดินผ่านร้านอาหารที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่เอาจริงร้านอาหารแห่งนั้นอาจจะทำรายได้ให้กับเจ้าของได้มากกว่าเป็นหลักร้อยล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับ ก็บอกว่า จะบอกว่าเมืองไทยไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน มันก็คงไม่ใช่นะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงออก ผมกลับรู้สึกว่าเมืองไทยค่อนข้างแสดงออกอย่างชัดเจนซะด้วยซ้ำกับสิ่งที่หรูหรา สิ่งที่มันแสดงออกถึงความร่ำรวยในเมืองไทยแสดงออกกันเยอะเลย แต่เพียงแต่ว่าในหน้าสื่อระดับโลกไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงว่าเมืองไทยเป็นเมืองของเศรษฐีแค่นั้นนั่นแหละก็เลยทำให้คนคิดไปเองว่าเมืองไทยอาจจะมีความยากจนมาก โดยก็มีการบอกต่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวมากมายจากทั่วโลกมาเห็นและก็รู้สึกทึ่งอยู่แล้วว่า โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ของประเทศไทย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเอาจริงๆสิ่งที่เหนือความคาดหมายของไทยเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกพูดถึงกันมานานอยู่แล้วนะเห็นได้จากตึกสูงที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเลยคุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่ามาเมืองไทยครั้งแรกๆตึกสูงเหล่านั้นใครเป็นคนสร้างใครเป็นเจ้าของมันเป็นไปได้ยังไงกันที่มีตึกสูงมากกว่าหลายๆประเทศในยุโรปหากพูดถึงหลายๆประเทศในยุโรปก็ยังไม่ได้มีความสามารถที่จะไปสร้างตึกสูงอะไรมากมายขนาดนั้นได้เลยแต่เหล่าบรรดาธุรกิจในประเทศไทยพวกเขาสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้แค่นั้นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าตกใจมากๆในขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่านี่นะแทบจะเป็นเหตุผลที่เศรษฐีจากนานาประเทศย้ายไปที่เมืองไทยเลยเพราะเป็นปัจจัยเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าที่คิดเอาไว้ คือผมก็มองนะว่าเมืองของไทยเนี่ยพัฒนาได้เทียบเท่ากับหลายๆเมืองที่หลายๆคนคาดหวังเลยแม้กระทั่งดูไบเองก็ด้วยเช่นกัน แต่พอมาดูไลฟ์สไตล์ของเศรษฐีที่มาอยู่ในไทยมันเป็นอะไรที่ชิลกว่าเยอะมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในความเป็นเมืองศรีวิไลอย่างเดียวแต่ว่าการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างความสะดวกสบายก็มีเทียบเท่าได้แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาเท่าในช่วงแรกๆแต่อย่างไรก็ตามผมเคยคุยกับเหล่าบรรดาเศรษฐีจากหลายๆประเทศที่มาอยู่ที่เมืองไทยพวกเขาบอกว่าการได้ไปอยู่ที่ภูเก็ตและเชียงใหม่ให้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเมืองใหญ่ทางฝั่งตะวันตกได้แล้วในยุคนี้ เพราะทั้งธรรมชาติอาหารดีผู้คนเป็นมิตรและที่สำคัญไม่ต้องจ่ายภาษีในอัตราที่สูงมากเหมือนในหลายประเทศในยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา คนเหล่านี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานหรือว่าทำเงินที่เมืองไทยโดยตรง แต่พวกเขานำความมั่งคั่งจากธุรกิจของตนเองในประเทศอื่นๆมาใช้ชีวิตในประเทศแห่งนี้ คุณจะเห็นได้เลยว่าเศรษฐีที่มาอยู่ในประเทศไทยก็มีจำนวนมากขึ้น ไม่ใช่แค่เศรษฐีในไทยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าความร่ำรวยที่ปรากฏให้เห็นทำไมหลายๆส่วนมันสามารถเทียบเคียงกับดูไบได้ เพราะดูยังไงก็ไม่ต่างจากเมืองมหาเศรษฐีแล้ว ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่านักท่องเที่ยวเวลามาที่เมืองไทยนะหลายๆคนชอบไปประเมินเมืองไทยต่ำเกินไป พวกเขามองว่าในไทยมักจะมีแต่ธุรกิจขนาดเล็ก แต่จากภาคของการท่องเที่ยวของไทยที่เติบโตมากๆ ธุรกิจขนาดเล็กนี่แหละในไทย สามารถเติบโตได้เป็นธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านได้เลย คุณต้องไปเห็นตัวเลขของรายได้และจะพบว่าความน่าทึ่งมันเหนือกว่าหลายๆเมืองที่คุณไปมองว่าร่ำรวยซะอีก ความร่ำรวยในไทยผมคิดว่ามันกระจายตัวนะ มันไม่ได้อยู่แค่กรุงเทพอีกต่อไป แต่เรื่องนี้มีคนโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าแต่ผมกลับคิดว่าความร่ำรวยในไทยก็ยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่ดีนะ ต่อให้คุณไปเห็นที่ภูเก็ตว่ามีที่พักอาศัยแพงๆบางที ก็อาจจะเป็นของคนที่ร่ำรวยในกรุงเทพ แล้วก็มาซื้อบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ภูเก็ตซะด้วยซ้ำ ในกรุงเทพนะจะเห็นธุรกิจต่างๆที่ทำเงินได้อย่างมหาศาลกันมากกว่า แต่ภูเก็ตบางทีคุณอาจจะประเมินไม่ถูกนอกจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาคของการท่องเที่ยว แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าการเป็นเศรษฐีในประเทศไทยพวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อิสระมากกว่าเศรษฐีจากหลายๆประเทศซะอีก คุณจะเห็นได้เลยว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบของสังคมที่เคร่งครัดเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศในเอเชียที่ผมเจอมา ดูที่ความเห็นถัดมากันบ้างนะครับ พูดได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่าหนึ่งในเรื่องที่ทำให้ผมประหลาดใจมากเกี่ยวกับประเทศไทย ความมั่งคั่งบางทีอาจจะไม่ปรากฏชื่อของเจ้าของที่ดินจำนวนมากที่รวยมหาศาล คือที่ดินบางแห่งในประเทศไทยนั้นสามารถเทียบเคียงกับราคาของที่ดินในยุโรปได้เลย โดยเฉพาะประเทศที่ค่าครองชีพสูงๆ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือทำเลที่มีราคาสูงมากๆในประเทศไทยมันไม่ธรรมดาเลยนะ ในทำเลนั้นอาจจะประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้าและคอนโดที่พักอาศัยศูนย์กลางธุรกิจ คนที่ถือครองที่ดินทำเลเหล่านั้นได้ คือพวกเขาสามารถร่ำรวยตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายได้ มันไม่เหมือนกับหลายๆประเทศนะที่แบบว่าถ้าคุณจะครอบครองที่ดินคุณอาจจะต้องซื้อด้วยตัวเอง แต่ว่าเมืองไทยมีวิถีอยู่อย่างหนึ่งก็คือพวกเขารับช่วงต่อจากความร่ำรวยนั้น ก็คือรับต่อที่ดินโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีเท่าที่ผมเห็นก็คือพวกเขาอาจจะปล่อยให้ที่ดินราคาสูง สูงจนพึงพอใจแล้วก็ขายต่อหรือไม่ก็ปล่อยเช่า ตัวอย่างที่ผมได้ยินมาก็คือในไทยจะมีบางครอบครัวที่ถือครองที่ดินในย่านที่มีชื่อเสียงมากๆอย่างย่านสุขุมวิทหรือสีลมมาตั้งแต่อดีต สมัยก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปหลักไม่ถึงร้อยปีซะด้วยซ้ำยังเป็นทุ่งกว้างอยู่เลย แต่พอเมืองขยายออกไปเรื่อยๆ พวกเขากลับกลายเป็นมหาเศรษฐีโดยทันตาเห็น สินทรัพย์ระดับหมื่นล้านก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ต้องทำธุรกิจอะไรใดๆเลย แต่หลายๆเมืองในยุโรปอาจจะทำไม่ได้แบบนี้สิในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา เพราะว่าหลายๆเมืองก็อาจจะเป็นเมืองเก่าแก่อย่างในลอนดอน หรือแม้กระทั่งนิวยอร์กมันอาจจะมีราคาสูงขยับมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้น และบางทีมันอาจจะไม่ใช่การส่งต่อในลักษณะดังกล่าวแบบที่ผมพูดมา แต่ว่าในไทยนั้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือเปลี่ยนจากทุ่งกว้างกลายเป็นเมืองใหญ่ในช่วงระยะแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเท่านั้นไม่ต้องถึงร้อยปีเลย แค่นี้ก็ทำให้ความมั่งคั่งเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไร คือดูเหมือนว่าสิ่งที่คนนี้จะพูดถึงนะครับก็เป็นความมั่งคั่งจากการที่ถือครองที่ดินนั่นเอง แบบว่าเขาบอกว่าบางคนในไทยเนี่ยคือสามารถร่ำรวยได้โดยที่พวกเขาแค่มีที่ดินในทำเลที่ดีในยุคปัจจุบันนะครับจนทำให้ทุ่งกว้างตรงนั้นเปลี่ยนเป็นเมืองใหญ่นี่ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นในไทยซึ่งเขาบอกว่ามันทำไม่ได้ในเมืองใหญ่อื่นๆที่มีชื่อเสียงในระดับโลกที่อาจจะเป็นเมืองเก่าแก่อยู่แล้วนะครับที่มันไม่ได้ถึงขั้นส่งต่อกันมาตั้งแต่ถึงอดีตมันอาจจะถูกเปลี่ยนมือหรือไม่ก็เปลี่ยนเจ้าของไปตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าเมืองไทยในถูกเปลี่ยนผ่านจากการที่ส่งต่อไม่กี่รุ่นก็สามารถข้ามมาเป็นที่ดินที่มีมูลค่ามหาศาลได้นั่นเองขณะเดียวกันนะครับมีพูดถึงความร่ำรวยแบบหนึ่งในเมืองไทยครับซึ่งไม่มีในประเทศอื่นเลยนะครับโดยฝรั่งคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจแต่โปรดทำความเข้าใจดูผมเห็นการพูดถึงว่าในไทยจะมีคนที่ร่ำรวยจากพระเครื่องหรือไม่ก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของเก่าตลาดพระเครื่องในไทยเป็นอะไรที่มีมูลค่าในแบบที่ประเทศอื่นๆมันไม่เคยเกิดขึ้นและมีเฉพาะเมืองไทยเท่านั้นซะด้วยซ้ำนะผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการซื้อขายพระเครื่องที่มีให้เห็นตามห้างสรรพสินค้าหรือตามสถานที่ต่างๆถ้าคุณเดินผ่านตามพื้นที่ต่างๆในเมืองไทยคุณจะสังเกตเห็นว่ามีการซื้อขายพระเครื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะมองว่านั่นอาจจะเป็นการบูชาเพื่อเป็นที่ระลึกแต่อุตสาหกรรมนี้นะมีเงินหมุนเวียนระดับหมื่นล้านต่อปีเลยพระเครื่องบางองค์เป็นที่หายากและก็ขายได้ในราคาสิบล้านบาทที่เหนือความคาดหมายคือมีคนพร้อมจ่ายเงินพร้อมครอบครองซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็มีต่างชาติคนอื่นมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับว่าในประเทศไทยตลาดเครื่องรางและความเชื่อเป็นสิ่งที่สามารถสร้างมหาเศรษฐีได้ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีตลาดเครื่องรางและความเชื่อที่ใหญ่ที่สุดในโลกผมย้ำว่าที่สุดในโลกผมเคยได้ข้อมูลมาว่ามีคนที่สามารถทำเงินจากการค้าวัตถุมงคลเช่นกำไลหินนำโชคแม้กระทั่งยันหรือเครื่องรางต่างๆคือสามารถหาเงินได้เป็นหลักร้อยล้านบาทต่อปีเรื่องนี้อาจจะดูเหลือเชื่อสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้แต่ถ้าคุณเข้าไปดูตลาดจริงๆไปสำรวจดูคุณจะเห็นว่ามีคนมากมายเลยที่เป็นลูกค้าที่พร้อมจะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อสิ่งเหล่านี้นอกจากนั้นเรายังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสายมูเช่นที่ปรึกษาเกี่ยวกับด้านฮวงจุ้ยหรือการดูดวงและก็การปรับพลังงานในบ้านที่ผมพูดมาผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ความไม่เข้าใจของคุณนี่แหละมันคือสิ่งที่เป็นตำราการหาเงินเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น วันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สรุปความเห็นที่น่าสนใจส่งท้ายแล้วกันนะครับ เจ้าของที่ดินเก่าแก่ในไทยสามารถรวยได้โดยที่ไม่ต้องทำธุรกิจอันนี้เรื่องที่ต่างชาติพูดถึง เรื่องของตลาดพระเครื่องนะครับก็สามารถสร้างมหาเศรษฐีได้ อันนี้ก็ไม่เหมือนประเทศไหนในโลกอีก และแน่นอนทุกคำตอบก็เป็นที่มาที่ไปว่าในไทยการจะครอบครองบ้านระดับร้อยล้านเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้างนะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ของต่างชาติทั้งหมดในวันนี้ ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ทั้งหมดคือการเล่าในสไตล์ของผมเองนะครับ ถ้าชอบการเล่าแบบนี้ก็มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าแล้วกันครับผม และแน่นอนนะครับอย่าลืมว่าเสื้อยืด Made in Thailand นะครับแบรนด์ไทยสัญชาติไทยคุณภาพดีอยู่แล้วนะ ก็แบบที่ผมใส่เลยอยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับ ถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดอยู่ก็อย่าลืมที่จะช็อปไปใส่ด้วยกันนะครับ Made in Thailand เนื้อผ้าดีอยู่แล้วนะท่านผู้ชม วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี